สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้พบช่องคทา แหล่งรวมพระบ้าน EP ที่ 216 แล้วนะครับ เราเดินทางถึง 216 EP ครับพี่ๆ วันนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับพี่ๆเรามีให้พี่ๆชมทั้งหมด 20 รายการ สวยๆนั่นเลยครับวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจ อยากลงไหนเพิ่มเติม อยากสอบถามตรงไหน พี่ๆสามารถโทรมาที่เบอร์ 063 4789 454 ได้เลยนะครับ หรือพี่ท่านไหนแชทไลน์สอบถามเพิ่มเติม แอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ 063 4789 454 ได้เลยนะครับ แอดเข้าสอบถามพูดคุย เข้ามาต่อรองราคาได้นะครับพี่ๆหรือพี่ท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก EP ไหนรายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆได้เลยนะครับ ทุกรายการของเราจะส่งฟรีครับ มีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการของเราจะส่งตรงตามปกนะครับพี่ๆเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่ๆเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งดีกว่าครับ รายการที่หนึ่งจะเป็นองค์นี้เลยครับ จะเป็นองค์นี้เลย เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมครับองค์นี้ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเลย นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมครับองค์นี้ สวยๆอย่างนี้ครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยม ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยม สวยๆอย่างนี้เลยครับ ไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่หนึ่งเหรียญหลวงปู่เอี่ยมองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทอะไรอย่างนี้ครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมพวกนี้รายการที่หนึ่งเลยนี่ครับ <coughs> ต่อไปรายการที่สอง รายการที่สองจะเป็นตะกรุด ลูกสะกดหลวงปู่ศุขครับตรงนี้ เป็นลูกสะกดหลวงปู่ศุขเลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ ลูกสะกดหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับตรงนี้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยลูกสะกดหลวงปู่ศุข นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับสวยอย่างนี้เลยครับ ตัวสะกดหลวงปู่ศุข ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย รายการที่2ลูกสะกดหลวงปู่ศุขดอกนี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยอย่างนี้ครับเป็นลูกสะกดหลวงปู่ศุขครับตรงนี้ รายการที่2เลยนี่ครับ ต่อไปกันที่3รายการที่3จะเป็นอินนะตรงนี้เป็นอินนั่งเลยครับตรงนี้ เป็นอินนั่งกอดกันอย่างนี้เลย นี่ครับอินนั่งกอดกัน สวยๆอย่างนี้เลยครับ อินนั่งกอดกัน ครับสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่3อินนั่งกอดกันตรงนี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยอย่างนี้นะครับเป็นอินนั่งกอดกันตรงนี้ รายการที่3เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่4รายการที่4จะเป็น หลวงปู่ทวดครับตรงนี้เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดพิมพ์หลังตัวหนังสือครับตรงนี้ นี่ครับเป็นหลวงปู่ทวดเตารีดหลังตัวหนังสือ ครับโค้ดชัดเจนครับตรงนี้ สวยๆอย่างนี้เลยหลวงปู่ทวดเตารีดหลังตัวหนังสือ ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย รายการที่4หลวงพ่อทวดวัดช้างให้องค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยอย่างนี้ครับเป็นหลังตัวหนังสือตรงนี้ <coughs> รายการที่4เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่5รายการที่5เป็นอินกอดกันครับตรงนี้ เป็นอินกอดกันสวยๆอย่างนี้เลยครับตรงนี้ ครับอินกอดกัน ครับเรียบไปสวยอย่างนี้เลย ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ ไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ รายการที่5อินนั่งกอดกันตรงนี้ เอาไปในราคาเอาไป600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยอย่างนี้นะครับอินนั่งกอดกันครับตรงนี้ รายการที่5เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่6รายการที่6จะเป็นง่างตาแดงทรงเครื่องครับตรงนี้เป็นง่างตาแดงทรงเครื่องเลย ครับง่างตาแดงทรงเครื่องเก่าครับตรงนี้ เป็นทรงเครื่องเก่าๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับง่างตาแดงทรงเครื่อง นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ <coughs> สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย รายการที่7ย่างตาแดงทรงเครื่องเก่าองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยอย่างนี้ครับย่างตาแดงทรงเครื่องครับตรงนี้ รายการที่6เลยนี่ครับ <coughs> ต่อไปรายการที่7รายการที่7จะเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะตรงนี้เป็นจอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเลยครับตรงนี้ นี่ครับเป็นจอบสองหน้าหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นี่ครับ <coughs> เป็นจอบสองหน้าหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย จอบสองหน้าทำรถบางคัน นี่ครับ รายการที่7จอบสองหน้าทำรถบางคานองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยอย่างนี้ครับเป็นจอบสองหน้าหลวงพ่อเงินครับตรงนี้ รายการที่7เลยนี่ครับ <coughs> ต่อไปรายการที่8รายการที่8จะเป็นพระคงครับตรงนี้เป็นพระคงลำพูนเลยครับตรงนี้ <coughs> ครับเป็นเนื้อดินพระคงลำพูนเลย นี่ครับเนื้อดินพระคงลำพูน ครับเก่าๆอย่างนี้เลยครับตรงนี้ ครับดินเก่าๆอย่างนี้เลย สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย ครับสวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ <coughs> สวยๆอย่างนี้เลยครับ รายการที่8พระคงลำพูนองค์นี้ เอาไปในราคาไป400 บาทครับ400 บาทเลย400 บาทครับ400 บาทสวยอย่างนี้นะครับเป็นพระคงลำพูนตรงนี้ รายการที่8เลยนี่ครับ <coughs> ต่อไปรายการที่9รายการที่9จะเป็นพระขุนแผนครับตรงนี้ เป็นพระขุนแผนหน้าบุเงินเลยครับตรงนี้ เป็นพระขุนแผนเนื้อบุเงินเลย นี่ครับเป็นเนื้อบุเงินครับตรงนี้เป็นเนื้อบุเงินเลยนี่ครับ เนื้อบุเงินสวยๆอย่างนี้เลยครับ ครับเนื้อบุเงินสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย <coughs> นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ รายการที่9พระขุนแผนเนื้อบุเงินตรงนี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทกับ500 บาทเลย500 บาทกับ500 บาทสิ่งนี้ครับเป็นขุนแผนเนื้อบุเงินนะตรงนี้ รายการที่9เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่10รายการที่10จะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะตรงนี้ เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญเลยครับตรงนี้ ครับเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยอย่างนี้เลยเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย <coughs> รายการที่10เหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทกับ500 บาทเลย500 บาทกับ500 บาทสวยอย่างนี้นะครับเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะตรงนี้ รายการที่10เลยนี่ครับ ต่อไปจะเป็นกะลาตาเดียวแกะครับตรงนี้ เป็นกะลาตาเดียวแกะหน้ายักษ์เลยครับตรงนี้ เป็นกะลาตาเดียวแกะหน้ายักษ์เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับเป็นกะลาตาเดียวแกะหน้ายักษ์ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ เป็นกะลาตาเดียวครับตรงนี้เป็นกะลาตาเดียวเลยนี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ <coughs> สวยๆอย่างนี้เลยครับกะลาตาเดียว นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่11กะลาตาเดียวแกะหน้ายักษ์องค์นี้เอาไปในราคาไป600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยอย่างนี้นะครับ ครับไปสวยอย่างนี้เลย ต่อไป12 12จะเป็นพระกุพระล่วงหลังรางปืนนะตรงนี้ เป็นพระกุพระล่วงหลังรางปืนเนื้อชินนะตรงนี้ เนี่ยพระกุพระล่วงหลังรางปืนเนื้อชิน สวยๆอย่างนี้นะครับเป็นพระล่วงรางปืนเนื้อชิน นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับพระล่วงรางปืนเนื้อชิน นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับเป็นรางปืนครับตรงนี้เป็นรางปืนเลย นี่ครับพระล่วงรางปืน นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ <coughs> ครับไปสวยอย่างนี้เลย รายการที่12พระล่วงรางปืนเนื้อชินตรงนี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยอย่างนี้นะครับพระล่วงรางปืนเนื้อชินนะตรงนี้ รายการ12เลยนี่ครับ ต่อไป13 13จะเป็นกะลาตาเดียวแกะลาหูหลวงพ่อน้อยครับตรงนี้ เป็นกะลาตาเดียวแกะลาหูหลวงพ่อน้อย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยกะลาตาเดียวแกะลาหูหลวงพ่อน้อย ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ กะลาตาเดียวแกะลาหูหลวงพ่อน้อย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ <coughs> ข้างหลังมีตะกรุด1ดอกครับตรงนี้ ข้างหลังมีตะกรุด1ดอกเลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ เป็นเลี่ยมเงินแท้ตรงนี้เป็นเลี่ยมเงินแท้เลย นี่ครับเลี่ยมเงินแท้สวยอย่างนี้เลยครับ ครับเลี่ยมเงินแท้สวยอย่างนี้เลย รายการ13กลาตาเดียวแกะลาหูหลวงพ่อน้อยเลี่ยมเงินแท้องค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป 1,200 บาท 1,200 บาทเลย ครับ 1,200 บาทครับองค์นี้นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยรายการ13ครับองค์นี้ ต่อไป14 14จะเป็นกำไรบวงบาทเนื้อสำริดครับองค์นี้ เป็นกำไรบวงบาทเนื้อสำริดเลย นี่ครับกำไรบวงบาทเนื้อสำริด นี่ครับสำริดเก่าๆสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับสวยๆอย่างนี้นะครับกำไรบวงบาทเนื้อสำริด ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลย <coughs> นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลยกำไรบวงบัตรเนื้อสำริด นี่ครับ รายการ14กำไรบวงบาทเนื้อสำริดองค์นี้ เอาไปในราคาไป600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยอย่างนี้นะครับ ครับไปสวยอย่างนี้เลย ต่อไป15 15จะเป็นตะกรุดใบลานครับพวกนี้ เป็นตะกรุดใบลานเลย นี่ครับตะกรุดใบลาน สวยๆอย่างนี้นะครับตะกรุดใบลาน ครับไปสวยอย่างนี้เลยตะกรุดใบลาน นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยตะกรุดใบลาน นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับตะกรุดใบลาน สวยๆอย่างนี้เลยครับ ครับไปสวยอย่างนี้เลย รายการ15ตะกรุดใบลานองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยอย่างนี้นะครับเป็นตะกรุดใบลานพวกนี้ รายการ15เลยนี่ครับ <coughs> ต่อไป16 16จะเป็นตะกรุดหลวงปู่บุญนะตรงนี้ เป็นตะกรุดหลวงปู่บุญเลยครับตรงนี้ ครับตะกรุดหลวงปู่บุญ ครับไปสวยอย่างนี้เลยตะกรุดหลวงปู่บุญ สวยๆอย่างนี้เลยตะกรุดหลวงปู่บุญ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ ไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ รายการที่16ตะกรุดหลวงปู่บุญดอกนี้ เอาไปในราคาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยๆอย่างนี้เลยครับเป็นตะกรุดหลวงปู่บุญครับตรงนี้ รายการ16เลยนี่ครับ ต่อไป17จะเป็นง่างตาแดงครับตรงนี้ เป็นง่างตาแดงเลย ครับง่างตาแดง สวยๆอย่างนี้เลยครับง่างตาแดง สวยๆอย่างนี้เลยง่างตาแดง นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย รายการ17ง่างตาแดงองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาท500 บาทเลย500 บาท500 บาทสวยอย่างนี้นะครับเป็นง่างตาแดงครับองค์นี้ รายการ17เลยนี่ครับ <coughs> ต่อไป18จะเป็นนารายณ์ทรงปืนครับองค์นี้ เป็นพระกุนารายณ์ทรงปืนครับองค์นี้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยเป็นเนื้อชินนะตรงนี้ เป็นพระกุเนื้อชินเลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับเป็นพระกุเนื้อชิน สวยๆอย่างนี้เลยครับพระกุเนื้อชิน สวยๆอย่างนี้เลยครับพระกุเนื้อชิน นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ ไปสวยอย่างนี้เลยเป็นพระกุเนื้อชิน นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย รายการ18พระกุเนื้อชินองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทกับ500 บาทเลย500 บาทกับ500 บาทสวยอย่างนี้นะครับนี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย ต่อไป19 19จะเป็นเดือยงูเหลือมครับตรงนี้ เป็นเดือยงูเหลือมครับตรงนี้ ถ้าเป็นเดือยงูเหลือมไปสวยอย่างนี้เลย สวยครับเดือยงูเหลือม สวยๆอย่างนี้เลยครับเดือยงูเหลือม สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ ไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ <coughs> สวยๆอย่างนี้ครับเดือยงูเหลือม รายการ19เดือยงูเหลือมองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทกับ500 บาทเลย500 บาทกับ500 บาทสวยอย่างนี้นะครับเป็นเดือยงูเหลือมครับตรงนี้ รายการ19เลยนี่ครับ ต่อไป20 20จะเป็นมีดหมอพ่อเดิมพวกนี้ เป็นมีดหมอพ่อเดิมวัดหนองโพแล้วครับเล่มนี้ ครับมีดหมอพ่อเดิมวัดหนองโพ สวยๆอย่างนี้นะครับมีดหมอพ่อเดิมวัดหนองโพ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ ไปสวยอย่างนี้เลยมีดหมอพ่อเดิมวัดหนองโพ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ ปอกอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลยมีหมอนทองเดิมวัดหนองโพ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับหมอเดิมวัดหนองโพ รายการที่20มีดหมอเดิมวัดหนองโพเล่มนี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยอย่างนี้นะครับเป็นมีดหมอเดิมวัดหนองโพเล่มนี้ รายการ20เลยนี่ครับ ก็จบแล้วครับ20รายการที่เราพี่ชมกันในวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจ อยากดูไหนเพิ่มเติมอยากสอบถามองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาที่เบอร์063 4789 454ได้เลยนะครับ หรือพี่ท่านไหนแจ้งไลน์สอบถามเพิ่มเติม แอดไลน์เข้ามาที่เบอร์063 4789 454ได้เลยนะครับ แอดเข้ามาสอบถามพูดคุยเข้ามาต่อรองราคาได้พี่ๆองค์ไหนเราแบ่งปันได้เราแบ่งปันให้ครับเข้ามาต่อรองได้ก่อนครับ หรือพี่ท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก EP ไหนรายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆนี่เลยนะครับ ทุกรายการของเราจะส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการของเราจะส่งตรงตามปกนะครับพี่ๆสำหรับวันนี้คทา แหล่งรวมพระบ้าน EP นี้ขอลาไปก่อนนะครับเจอกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ